ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เวลาใส่เราก็จะหย่อนสะโพกลงตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่มีงานใหม่มาอีกแล้วจ้า เป็นผ้าถุงป้ายเปิดที่ลูกค้าซื้อมามันจะมีป้ายเปิดแบบนี้สองด้านนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลานุ่งก็คือพันรอบตัว แต่ปัญหาของผ้าถุงแบบนี้ส่วนมากที่ทุกคนเจอก็คือ จะชอบเอวเหลือค่ะ เอวเหลือช่วงหลังนะคะ ช่วงหน้ายังไม่เท่าไหร่ ยิ่งมีคนมีหน้าท้องน่ะเวลานุ่งอ่ะผ้าถุงทรงเนี้ยก็คือข้างหน้าน่ะจะมองดูไม่เหลือไม่ย่นค่ะ แต่จะไปเหลือข้างหลังแทน เพราะว่าข้างหลังส่วนมากคนเราอ่ะมันจะเอวหักไง เป็นแบบมัน จะงอเข้ามาเนาะช่วงเอวเราอ่ะ ทีนี้พอเขามาตีเกล็ดแบบเนี้ยค่ะ เกล็ดที่มันเท่ากันไปหมดอย่างเงี้ย คือมันเกล็ดน้อยเกินไป แล้วก็ช่วงเกล็ดอ่ะมันไม่มีความเรียวค่ะ มันเท่าๆกันไปหมด เพราะฉะนั้นเวลาใส่มันก็จะชอบเกิดปัญหาค่ะ ทีนี้อ้อยก็ทำยังไง คือเขาบอกไม่อยากได้ทรงนี้ คืออยากใส่ให้มันกระชับกว่านี้ แต่จะไม่ตัดเป็นสำเร็จรูป อ้อยก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็ตัดทรงเหมือนที่อ้อยเคยทำให้ทุกคนดูนะคะ ในคลิปนะ ก็จะเป็นผ้าถุงที่เราจะเย็บต่อด้านนี้นะคะ เย็บต่อแล้วจะมาเปิดช่วงสะโพกอย่างตัวนี้นะคะ อ้อยก็จะทำวิธีอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือจะใช้ การตีเกล็ดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะพับเย็บในตัวเลยค่ะ คือไม่ต้องหาผ้าหลบ เหมือนทุกครั้งที่อ้อยเคยทำให้กับลูกค้าที่ว่ามาตัดใหม่เลยนะคะ ก็คือจะใช้แบบนี้เลยค่ะก็มาดูวิธีทำเลยนะคะว่าขั้นตอนแรกนะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องเลาะนี่ออกมาค่ะ เลาะออกมาหมดเลยนะคะ เนี่ยที่เขาเย็บเนี่ยตรงนี้ไว้ค่ะ เนี่ยที่เขากลึงเย็บไว้ตรงนี้แล้วชายเชยน่ะ ก็เปิดออกมาแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมาเย็บต่อตะเข็บข้างล่างนะคะ แล้วตรงนี้เราก็เลาะออกมาเลยค่ะ เกล็ดเกิดนี้เลาะออกมา เกล็ดเกิดนี้เลาะออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยผ้าแข็งนี้ก็ไม่เอาค่ะ หลังจากนั้น เราก็ไปรีดให้เรียบนะคะ และเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการขีดค่ะ ว่าตำแหน่งเอวของเขาอย่างเอว32 ครึ่งอ่ะเราจะขีด แต่งในผ้าแบบไหนได้นะคะ ก็เดี๋ยวดูตอนขั้นตอนที่ว่าเดี๋ยวอ้อยมาขีดแต่งให้ดูนะคะ ตอนนี้อ้อยขอไปเลาะแล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากที่อ้อยเลาะเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ้อยก็ไปรีดมาให้เรียบร้อย เลาะกงเลาะเกล็ดนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นผืนยาวๆอย่างนี้นะคะ ส่วนสำหรับตรงนี้ที่ว่าขอบเดิมของเขาอะที่อ้อยเลาะเอาขอบแข็งออกแล้วนะคะ ก็ แล้วเราก็รีดพับขอบเดิมของเขาอะค่ะ คือแบบความยาวเดิมอะนะพูดง่ายๆอะนะ คือเราเลาะเอาขอบออกไป แล้วเราก็วัดเอาความยาวเดิมของเขาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็รีดให้มันเรียบร้อยค่ะ มันก็จะเหลือแต่กาวแล้วทีนี้ผ้าแข็งเราไม่เอาแล้วนะคะ เราก็รีดไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นอย่างที่ทุกคนเห็นว่าทำไมถึงแปลกใจว่า ทำไมตรงนี้ถึงเหลือเยอะกว่า ในขณะที่ตรงเนี้ยเหลือเท่าผ้าของเขาเนี่ย ตอนเวลาล้อมันไม่เรียบร้อยอย่างนี้นะคะนี่อ้อยเจียนให้มันเหลือเท่าๆกันแล้วนะคะด้านในนะที่เขาพับไปด้านในแต่แรกมันไม่เท่ากันนะคะส่วนสำหรับตรงนี้ที่มันมองดูใหญ่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลาเรามันจะไปซ่อนอยู่ตรงเปิด ตรงนี้นะคะมันจะเปิดอยู่ตรงนี้แล้ว เราต้องการให้ชายมันเชิดขึ้นไม่ให้มันห้อยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องรีดขอบลงค่ะ ลงที่ประมาณครึ่งนิ้วหรือ3กระเบียดก็ได้นะ เป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เวลาเรา ให้มันไปซ่อนอยู่ข้างในมันจะได้มองดูสั้น ชายมันจะได้เชิดขึ้นมานะคะให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะนี่ชายเดิมเขาแบบนี้ค่ะนี่เราก็จะต่ำลงมาประมาณนี้เนี่ยค่ะครึ่งนิ้วหรือ3กระเบียดก็ได้ค่ะจะอ้อยลงประมาณอยู่ที่3กระเบียดนะคะเราก็รีดเร็วๆหายไปนี่แหละค่ะไม่ต้องอะไรมากนะคะเราทำแบบกะๆเอานะให้มันมองดูว่ามันจะไม่เกิดปัญหาค่ะและทีนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนของการขีดเกล็ดแล้วนะคะก็ขีด เราก็จับริมผ้าสองด้านเนี่ยให้ชนกันก่อนค่ะเนี่ยสองริมเนี่ยนะคะให้ตรงกันนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูด้านสันทบนี่ค่ะ เพราะว่าเราต้องดูก่อนนะว่าตัวนี้เขาจะเป็นขวาทับซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าขวาทับซ้ายก็หมายถึงชิ้นบนนี่เป็นชิ้นด้านขวามือเรานั่นเองนะคะเราก็ดูว่ากึ่งกลางของเราอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวอ้อยกัด ตรงนี้นะ กึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้มันจะเป็นข้างเอวค่ะเกล็ดของหนึ่งเกล็ดนะ นี่ค่ะอ้อยกัดกันหมดแล้วนะแล้วอ้อยจะพลิกออกมาค่ะ อ้อยพลิกออกมานะคะ นี่ค่ะเราก็ติ๊กนี่ไว้ค่ะ เนี่ยเราก็ติ๊กนี่ไว้ค่ะกึ่งกลางนะคะอันนี้เราจะทำเริ่มต้นขีดเกล็ดกันแล้วนะ ขีดเกล็ดเป็นตำแหน่งเกล็ดของข้างด้านข้างนะคะ เราขีดเลยค่ะ ขีดตรงก่อนนะคะขีดแบ่งครึ่งก่อน อันนี้เราทำแบบในขีดในผ้าเลยนะคะมองเห็นไหม เปิดมันออกมานะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้มันเหลือเยอะเพราะฉะนั้นเราเจียนให้มันเหลือเท่าๆกันค่ะนี่ตรงนี้นะคะตรงนี้มันเหลือประมาณนิ้ว3เราก็ตัดออกมาก่อนนิ้ว3นะคะ เวลาเราขีดเกล็ดมันจะได้เหลือมันจะได้พับง่ายๆนะคะเราตัดทิ้งไปก่อนค่ะตรงเนี้ยที่เราไม่ต้องการเนี่ยที่มันเลยมาที่เราพับ นี่ไว้อะ นี่นะคะตัดทิ้งไปเลยค่ะสองฝั่งทำเหมือนกันนะคะ นี่จ้าตัดออกมาเลยให้มันเหลือ เพราะว่าเวลาพับมันจะต้องพับเท่าๆกันตรงนี้ค่ะตรงนี้มันเหลือใหญ่ไปมันจะตึงจะลังมากกว่านะ นิ้ว3นะคะ เท่าๆกันนะขีดไป ขีดตัดตามเส้นนิ้ว3เลยค่ะ เราจะมาดูเส้นกึ่งกลางของเราที่เราเมื่อกี้เราติ๊กมานะคะเส้นนี้นะเราเปิดมันขึ้นมาค่ะ เปิดมันขึ้นมานะโอ้โหรีดกาวไว้หนึบหนับมากเลย เนี่ยผ้าชมพูเขาใช้กาวสีดำเลยนะเนี่ย นี่นะคะมีเส้นกลางอยู่ตรงเส้นนี้นะคะขีดตรงขึ้นมาเลยค่ะ ขีดตรงขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราจะเอาเกล็ดข้างเอวอ่ะเพราะว่ามันไม่มีตะเข็บข้างอันนี้เราจะขีดเกล็ดข้างเอวนะคะ อยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะคะเมื่อ2นิ้วก็วัดเข้าออกฝั่งละ1นิ้วค่ะเอาเกล็ดยาวอยู่ที่ประมาณ เกล็ดยาวอยู่ที่ประมาณ8นิ้วนะคะ8นิ้วนะแล้วก็ขีดมานี่ค่ะตรงถึง1นิ้วนี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่จ้า แบบนี้นะคะ ขีดแบบนี้นะเรียวมาแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นอย่างที่บอกเพราะเราจะพับขอบในตัวเพราะฉะนั้นเราต้องติ๊กตรงนี้ให้มันตรงกันค่ะเวลามันพับนะเราก็ติ๊กเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะนี่เวลาเราพับมันจะได้พอดีนะคะ นี่จ้ะแบบนี้นะคะทำเหมือนกับที่เราอ้อยเคยสอนการทำผ้าถุงป้ายเปิดที่เป็นผ้าไหมอะค่ะตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราอย่าขีดตรงขึ้นมานะไม่งั้นเดี๋ยวพับไม่พอดีนะคะเพราะเราจะใช้ขอบในตัวเลยค่ะ อ้าวเรารู้ว่าได้1เกตแล้วอย่างที่บอกว่าด้านนี้คือด้านขวามือเพราะฉะนั้นเราวัดด้านขวามือก่อนค่ะ วัดด้านหน้าก่อนนะคะเราก็มาดูนะคะ ว่าเอวตัวนี้32 ครึ่ง เราจะเอาแค่ครึ่งเอวก่อนค่ะเพราะเราจะวัดแค่ส่วนหน้าครึ่งเอวแล้วเราจะมาวัดส่วนหลังอีกครึ่งเอวรวมกันก็จะเป็นรอบเอวคือ32 ครึ่งนะคะครึ่งของ32 ครึ่งก็คือ16 นิ้ว1กระเบียดนะคะเราวัดมาก่อนค่ะ จากเส้นนี้นะคะจากเส้นเนี่ย ที่เกตเนี่ยของเราเนี่ยวัดมาค่ะ16 นิ้ว1กระเบียดนะคะทีนี้อ้อยต้องการให้มีเกตอยู่ตรงข้างหน้านี่2เกตเกตละ1นิ้วเท่ากับบวกไปอีก2นิ้วก็เป็น18 นิ้ว1กระเบียดนะคะเราจะได้เส้นนี้แล้วค่ะ อันนี้เราจะมีเส้นกลางหน้าที่มันเป็นแบบป้ายอยู่ตรงข้างเอวนะตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็วัดมาค่ะ18 นิ้ว1กระเบียดนี่ที่เราวัดมานี่นะคะ วัดแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งนะคะให้มีตำแหน่งนี้ก่อน ตำแหน่งของกลางหน้าเราก่อนหลังจากนั้นเราก็ขีดเกล็ดค่ะวัดแบ่งนี่อีกช่วงหนึ่ง นี่นะคะวัดแบ่งอีกช่วงหนึ่ง ได้ตรงนี้นะคะ อันนี้แล้วก็แบ่งนี่อีกช่วงหนึ่ง นี่ค่ะเราก็วัดแบ่งครึ่งมาค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้าเราก็จะได้เกล็ดตรงนี้นะคะช่วงตรงนี้นะตรงกลางเราไม่เอานะตรงกลางเราวัดแค่ตำแหน่งนี้มองเห็นดีไหมเนี่ย อันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อยจะขีดนะคะ ขีดยาวไปก่อนขีดยาวไปก่อนนี่ตรงนี้ ทุกคนนึกภาพออกนะคะมันจะอยู่เกล็ดมันจะอยู่สองตำแหน่งนี่ค่ะตรงกลางหน้านี่เราจะไม่มีเกล็ดนะ เราวัดแบ่งครึ่งเฉยๆค่ะเราจะเอาเกล็ดยาวอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วครึ่งค่ะ5 นิ้วครึ่งนะคะ เกล็ดใหญ่1 นิ้วเท่ากับวัดเข้าออกฝั่งละ1เกล็ดใหญ่1 นิ้วเท่ากับวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วนะคะ รวมกันเป็น1 นิ้วนะ นี่ค่ะ ได้แล้วจ้านี่ก็ทำเหมือนกันนะคะ เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่งวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว เป็นแบบนี้นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ เราได้เกล็ดหน้า2 เกล็ดแล้วนะคะ และได้เกล็ดข้าง1 เกล็ดแล้วค่ะ ตอนนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่เป็นเกล็ดขอบในตัว เราต้องวัดติ๊กตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เวลาเราพับขอบมันจะได้พอดีนะคะ นี่จ้ะติ๊กออกมาเลย นี่จ้ะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ตำแหน่งของพับชิ้นหน้าแล้วค่ะ นี่ ชิ้นหน้ามันจะอยู่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะทีนี้เราเสร็จชิ้นหน้าแล้ว เรารู้ว่าชิ้นหน้ามันอยู่ตรงนี้นะติ๊กออกไปข้างล่างข้างโชว์ก่อนค่ะ นี่นะคะเนี่ยตรงนี้เกล็ดของเราตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่ป้ายเดี๋ยวค่อยดูเนาะทีนี้เราได้ชิ้นหน้าแล้ว ทีนี้เราจะมาดูชิ้นหลังค่ะ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกับชิ้นหน้านี่เลยนะ เพราะว่าเราวัดใช้ครึ่งหนึ่งแล้ว เราต้องมาทำอีกครึ่งหนึ่งคือไอ้จุด16 นิ้ว1กระเบียดนี่เองนะ มันจะได้รวมเป็น3 2ได้นะคะ เราก็วัดเลยค่ะ จากนี้นะคะ วัดห่างเท่าไหร่4 นิ้วเราวัดไปค่ะ4 นิ้ว เกล็ดใหญ่1 นิ้ว แล้วก็วัดแบ่งครึ่ง แล้วก็ขีดเกล็ดตามชิ้นหน้าเลยค่ะ เพียงแต่เราวัดย้อนมาเท่านั้นเองนะ ค่ะขีดไปนี่นะคะ ทีนี้เราได้ตำแหน่งตรงนี้แล้ว เราก็มาวัดตรงกลางนี่ได้เท่าไหร่ห่างเท่าไหร่8 นิ้ว1กระเบียดแล้วก็วัดออกมาค่ะ ถัดออกมาเลยนะคะ8 นิ้ว1กระเบียดค่ะทำเหมือนกันนะคะ8 นิ้ว1กระเบียดค่ะ แล้วก็ขีดเส้นกลาง เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่ง เกล็ดใหญ่1 นิ้ว วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว รวมกันก็จะได้เป็นเกล็ดนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเรายังอยู่นี่อีกเรายังอยู่เกล็ดข้างอีก เพราะว่านี่เราได้เกล็ดข้างข้างแล้วมันจะเหลืออีกข้างหนึ่งเราก็วัดจากตรงนี้เหมือนกันค่ะ วัดจากเนี่ยได้เหมือนกันนะตำแหน่งเดียวกันนะ4 นิ้วค่ะ วัดมา4 นิ้วนะคะ วัดออกมาทีนี้เราจะทำเกล็ดอีกข้างหนึ่ง เราก็ดูว่า เกล็ดใหญ่2 นิ้ว เพราะฉะนั้นวัดถัดออกไปค่ะ2 นิ้วนะคะ แล้วก็วัดแบ่งครึ่งค่ะ นี่อันนี้จะเป็นเกล็ดของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ8 นิ้ว เกล็ดยาว8 นิ้วนะ ตรงตะเข็บข้างนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะ ได้ครบแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาติ๊กจุดที่ว่าเราจะต้องพับเย็บติ๊กทำทุกชิ้นเหมือนกันค่ะ นี่ชิ้นนี้ก็ทำเหมือนกัน นี่ก็ทำเหมือนกัน นี่จ้าทำแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะได้นะคะนี่ก็จะได้เป็นเกล็ดในแบบนี้นะที่ขีดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปเย็บนะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บนะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการพับขอบกันค่ะ ค่ะหลังจากที่อ้อยไปเย็บเกล็ดมาแล้วนะคะก็มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเกล็ดเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเย็บตามนี้เลยค่ะ เป็นไงผ้ากาวสีดำ <laughs> ค่ะเห็นไหมผ้ากาวสีดำเย็บได้สีชมพูแจ่มเลยเราต้องเย็บได้ที่เป็นสีผ้านะคะ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกอะผ้ากาว สีดำนี้เราจะไปเย็บได้สีดำไม่ได้นะเดี๋ยวด้านมันจะเห็นทางด้าน สีชมพูนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มอีกนิดนะคะว่าตอนที่อ้อยขีดว่าตรงเนี้ย ว่าตรงชิ้นที่มันอยู่ด้านในเนี่ยตรงเนี้ยที่เราจับป้ายไว้น่ะที่เป็นด้านขวานะคะที่อ้อยขีดไว้2เกล็ดน่ะ ขีดไว้2เกล็ดอะตอนแรกอะเนี่ยนี่ตรงนี้นะขีดไว้2เกล็ดแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่า คือตรงเนี้ยเวลาทำแล้วน่ะต้องให้สองฝั่งเนี่ยมันเหลือเท่ากันนะคะเนี่ยสองฝั่งหมายถึงตรงเนี้ยค่ะด้านที่มันจะอยู่ด้านในเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ ด้านที่มันจะอยู่ด้านในอย่างแบบเนี้ยค่ะต้องให้มันเหลือเท่ากันนะคะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะแต่ตรงเนี้ยอ้อยวัดมาแล้วมันไม่เท่ากันเพราะว่าอ้อยลืมขยับให้ตอนที่วัดเช็คเอวครั้งแรกอะตอนที่วัดเอวอะเพราะมันต้องขยับมาประมาณ1นิ้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะอันเนี้ยก็คือเราสามารถมาแก้ไขมันได้ในผ้านะเพราะอย่างที่บอกเราไม่ได้สร้างแพทเทิร์นนะคะเพราะฉะนั้นเราขีดแต่งมันได้นะอย่างตรงเนี้ย2เกตรู้สึกว่าผ้ามันเหลือเยอะไปเราก็เลยต้องมาลดอันเนี้ยจากที่ขีด2เกตก็เหลือเกตเดียวนะคะด้านในของด้านที่มันจะพับเข้าไปทางด้านซ้ายมือเรานะคะ เนี่ยก็จะเหลือเกตเดียวค่ะก็คือ ดูว่าจุดที่ว่าเราจะต้องมา ตรงสะโพกน่ะตรงรอยพับเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยนะดูด้านนี้ก็ได้ แล้วผ้าด้านในมันจะต้องเหลือเท่ากันค่ะนี่นะคะ ผ้าด้านในที่มันพับไปถ้าเหลือไม่เท่ากันแล้วมันจะบิดค่ะ นะคะนี่อ้อยก็เช็คแล้วว่ามันเหลือเท่ากันนะคะนี่2ชิ้นต้องเหลือเท่ากันนะถ้าไม่เหลือเท่ากันเราสามารถขีดแต่งเกล็ดได้นะอันนี้เป็น3เกล็ดอันนี้เหลือเกล็ดเดียวก็ได้หรือ2เกล็ดเท่ากันก็ได้เพียงแต่ว่าเกล็ดอาจจะใหญ่ไม่เท่า1นิ้วก็ได้ค่ะอันนี้ทำได้นะไม่ต้องซีเรียสอะไรค่ะ นี่ค่ะเกล็ดข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะมีเกล็ดแบบนี้ เราก็ไปรีดมาแล้วก็รีดพับรอยเหมือนเดิม ทีนี้เราจะมาดูด้านที่นี่กันเพราะว่าสิ่งที่อ้อยจะทำต่อไปก็คือเราต้องมาเย็บล็อกชายข้างล่างค่ะแล้วเราก็จะเว้นตรงนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ ตรงนี้นะอ้อยจะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะต้องพับไปมันจะต้องพับไปซ้อนกันอย่างนี้นะคะเวลาเราพับขอบอะเราต้องพับแบบนี้ค่ะ เนี่ยขอบในตัวแบบนี้แล้วนะแบบไม่ใช่ว่ากลางไปยาวอย่างนี้นะสำหรับชิ้นโชว์ชิ้นป้ายนะชิ้นป้ายขวานะคะเราจะต้องพับมันมาแบบนี้เราก็จับมันไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องพับพร้อมกันนะคะ จับชนก่อนค่ะ จับเส้นเอวของเราอะที่ว่าเรารีดไว้อะ ให้มันชนกันก่อนเพราะอ้อยจะตัดชิ้นในนี้ออกค่ะเพราะว่ามันหนาไปนะคะ มันหนาไป เราก็จะไม่เอามันนะคะ นี่จ้ะตัดทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่าเราจะพับแต่เส้นนอกนี่เหลือเส้นนอกไว้เราจะตัดชิ้นในมันโดยที่เวลาตัดเนี่ยเราตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้เหลือสักประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้เหลือครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นเอวจริง แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเวลามันพับมันจะมาเนี่ยมันก็จะปิดช่วงนี้ค่ะ นี่นะคะมันจะได้บางๆค่ะถ้าเราใช้2ชิ้นซ้อนกันมันจะหนาเพียงแต่ตรงนี้เราต้องใช้2ชิ้นตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราจะได้แบบมีตะเข็บซ่อนไว้ข้างในนะคะเดี๋ยวเรามาพับเย็บตรงนี้นะแต่ก่อนจะพับเย็บเราต้องมาเย็บอย่างที่บอกว่าเราต้องล็อกตรงนี้ค่ะ8นิ้ว9นิ้วอะไรก็ว่าไป เอาสัก9นิ้วก็แล้วกันนะคะ9นิ้วนะ8นิ้วครึ่งนะ8นิ้วครึ่งนะคะเย็บเปิดตรงสะโพกนะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวให้มาดูตรงช่วงที่เราจะพับขอบกันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่อ้อยไปเย็บมาแล้วนะคะนี่เย็บแบบนี้ค่ะเย็บล็อกมา นี่แบบนี้นี่เห็นไหมพอเราเย็บมาแล้วชายตรงนี้มันก็จะเชิดขึ้นค่ะ ตามนี้นะคะตามที่เราแบบดึงตรงนี้ไว้ค่ะที่เราหักไว้นะ3กระเบียดนะคะ ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นด้านที่พับซ้อนมันจะพับทบกันตรงนี้เพราะว่ามันเป็นด้านป้ายขวาทับซ้ายนะคะเราก็อย่างที่บอกที่อ้อยเจียนให้ดูนะคะแล้วเราก็ระวังค่ะว่าเส้นเอวที่เรารีดพับเนี่ยเราก็จับให้มันตรงกันนะคะจับเส้นเอวเดิมนะ นี่ค่ะ จับเส้นเอวเดิมแบบนี้นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราไปเย็บเนานะเย็บเนาให้มันติดกันก่อนนะ2ชิ้นเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาหลบขอบเราจะหลบพร้อมกันแบบนี้ไปเลยคือหุ้มไปเลยเนี่ยตรงนี้หุ้มไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้มันจะปล่อยยาวของมันไปเลยแล้วอย่างที่บอกว่าตรงนี้ที่เราเว้นไว้2 2 8 8นิ้วครึ่งนะคะเพื่อให้หย่อนสะโพกได้นะคะมันก็จะเปิดแบบนี้ค่ะ เปิดแบบนี้นะคะแล้วระวังว่า2เนี่ยตรงนี้เราติ๊กให้มันตรงกันด้วยนะคะเวลามาชนกันมันจะได้เท่ากันนะเราก็ติ๊กค่ะ ติ๊กแบบนี้นะเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะพับไปแบบนี้ ตรงนี้ก็จะพับไปแบบนี้มันก็จะวนของมันไปนะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะคะ ค่ะก็เนี่ยชายลักษณะชายมันก็จะเป็นเนี่ยอ้อยก็รีดแบแบบนี้นะคะตามของเขานั่นแหละค่ะก็คือไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตรงนี้ให้เขาค่ะคือมันเป็นงานที่เขาแค่มาแก้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำตามวิธีที่ว่ามันดีกว่าเดิมอะนะแต่ก็ไม่ได้เนี้ยบเหมือนกับเราตัดใหม่อะค่ะนะคะจ้ะก็เดี๋ยวอ้อยไป พับขอบเย็บขอบก่อนนะคะก็อย่างที่บอกว่าการพับขอบก็แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับไปอ้อยก็ขีดไปแล้วนะ1นิ้ว1กระเบียดค่ะนี่เดี๋ยวอ้อยพับ เดี๋ยวอ้อยไปพับแต่ไม่ได้เย็บให้ดูนะให้บอกแค่วิธีการค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าไปเพราะดีอ้อยรีบนะคะ นี่ค่ะแล้วมันก็ เนี่ยเราพับไปอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เย็บไปตามริมนี่เลยค่ะถ้ามันไม่พอดีเราก็ปล่อยเกล็ดตรงนี้ถ้าเราเย็บไม่พอดีอ่ะมันไม่พอดีนะคะตรงนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนจบนะคะว่าตอนติดตะขอแล้วอะไรแล้วอ้อยจะมาให้ดูตอนที่มันจบแล้วนะคะ ค่ะ ในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เวลาใส่เราก็จะหย่อนสะโพกลงตรงนี้นะคะ และเวลาเราใส่ติดตะขอก็คือตัวบน ตัวที่ป้ายนะคะ จะติดอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นตัวบนเราจะต้องติดย้อนกันค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ติดล่าง อันนี้ติดบนเลย เมื่อเราติดชิ้นบนนี้แล้วติดสองฝั่งนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะติดตัวล่างเราต้องติดทีละครั้งนะคะวัดมาค่ะ วัดเอวมาว่า3 2 ครึ่ง จากชิ้นโชว์ป้ายขวาทับซ้ายนี่ วัดมาค่ะ ให้ได้3 2 ครึ่ง ก็จะได้อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ตามที่อ้อยวัดไว้เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าคือเขาจะอยู่แถวเกตนี่แหละค่ะ ที่เราทำตำแหน่งไว้ว่ามันจะอยู่แถวข้างเนี่ยค่ะ พอเราติดตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ติดเสร็จแล้วเราถึงได้เอามาเกี่ยวกันก่อนนะคะ เอามาเกี่ยวกับตัวนอกก่อนนะ แล้วก็เอาตัวในที่เราติดย้อนไว้เนี่ย ถึงมาติดตัวนี้ได้อีกทีนะคะ คือติ๊กให้มันได้พอดีอะค่ะ นี่ติดทีละรอบนะคะ อย่าไปติดสองตัวพร้อมกันนะ ตัวล่างอะต้องติดทีละครั้งค่ะ ติดตัวแรกก่อนแล้วถึงมาพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็วางให้มันพอดี แล้วเราก็มาติ๊กเป็นอันล่างก็จะได้ติดอันล่างนี่นะคะ ก็ ลักษณะการใส่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าอ้วนขึ้นหรือผอมลงก็ยังเลื่อนตะขอได้นะคะ2 นิ้วไม่เกิน2 นิ้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราเกินมากกว่านั้นตรงนี้มันจะบิดไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องย้าย เราต้องเย็บตรงนี้ใหม่ค่ะ จัดระเบียบตรงนี้ใหม่ค่ะ ก็ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าถุงที่ไม่ต้องกังวลว่านั่งแล้วจะไปเปิดนะคะ ก็แบบนี้ก็ดีค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ในการทำผ้าถุงนะ ก็ลองไปหัดทำดูได้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามใต้คลิปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ